ค่ะ
ค่ะ
อ่ะอัปเดตสุขภาพหน่อยค่ะเป็นยังไงบ้างคะพี่ตองค่ะตอนนี้
ช่วงนี้ไม่ค่อยแข็งแรงเท่าไหร่ค่ะเพราะว่า
เออ
เอ่องานเยอะหน่อยแล้วก็นอนไม่หลับกลางคืนเนี้ย
อืม
อ๋อ
ค่ะแล้วก็เลยทำให้แบบมันรวนไปทั้งตัวเลย
มันเกิดจากอะไรคะนาฬิกาชีวิตมันผิดปกติ
ใช่ใช่เพราะว่าแต่ก่อนหน้านี้ต้องเคยไปหาหมอมาแล้วรอบหนึ่งเพราะว่าปวดหัวหนักมากเนี้ยนะคะพอปวดหัวหนักมากก็คุณหมอก็จะให้ยาช่วยนอนมาแล้วพอจะต้องกลับมาถ่ายละครอ่ะ
เออ อ่า
ก็เลยหยุดยานอนเพราะว่ากลัวว่าเดี๋ยวพอมาถ่ายละครแล้วมันจะไม่ตื่นแล้วตองเป็นคนตรงเวลามาก
อ๋อ ไม่ตื่น เออ เออ
เพราะฉะนั้น ก็เลยพอหยุดไปสักพักมันก็ยังนอนได้แต่พอเวลาผ่านไปยาวๆอ่ะมันกลับมาเหมือนเดิมคือทุกวันนี้ต้องนอนเจ็ดโมงเช้า
เออ เออ โอ้
เจ็ดโมงเช้าแล้ว
เออ
ตื่นสิบโมงเช้าอ่ะ
เฮ้ยนอนสามชั่วโมง
อ๋อ
เป็นมาสองอาทิตย์แล้วตอนนี้ก็เลยจะแบบถ้าตอบอะไรไม่รู้เรื่องก็ขอโทษนะคะ
เคยเคยไม่นอนติดต่อกันนานสุดแค่ไหนพี่ตองที่แบบนอนไม่หลับเลย
เนี่ยแหละเดือนหนึ่งถึงสองอาทิตย์สองอาทิตย์ถึงเดือนหนึ่งจริงๆก็คือถ้าช่วงไหนที่นอนไม่หลับจะเป็นผื่นใหญ่ๆเต็มตัว
เออ
อ่าอ่าคือภูมิภูมิต้านทานเราก็จะต่ำลง
เลย ภูมิใช่ใช่มันจะน้อยลง
พอ พอเจอแบบนี้จะจัดตารางชีวิตใหม่พี่ตองว่าเราจะไม่รับงานแบบนี้อีกแล้วอะไรอย่างเงี้ย
ระเนระนาดมากเลยค่ะตอนนี้แต่จริงๆตองก็เป็นคนรับงานไม่ได้เยอะอยู่แล้วค่ะแต่ว่าช่วงเนี้ยอยากได้เงินค่ะก็เลยรับ
อ่า อ่า <laughs> มันร้อนเหรอแม่มันร้อนเหรอหรือยังไงแม่
<laughs> ร้อนเงินช่วงนี้ร้อนเงิน
ไม่มันก็แบบใช่เอาจริงๆนะมันก็โค้งสุดท้ายแล้วว่ะเออเดี๋ยวแก่กว่านี้ไม่มีคนให้เล่นสวยๆแล้วจะให้เล่นแบบเป็นแม่แก่ๆอย่างเงี้ยก็แบบ
เฮ้ยไม่
เออก็
เออ
เอาวะ
เลยรับหน่อย
ใช่เลยรับจากปกติรับปีละครึ่งปีละครึ่งหนึ่งเงี้ย
ค่ะ
เออ
ตอนนี้อ๋อโอเคค่ะรับทั้งปีเลยค่ะ
อัดเลย
มาเลยค่ะมาเลยค่ะ
เอาแสดงว่าปีนี้คือพี่ตองจะรับละครยาวๆเลย
ใช่ใช่มีหลายอย่างมีงานละครมีงานคอนเสิร์ตมีอะไรหลาย
อ่าแต่ว่าก็เปิดมาก็
เออ
สุดนิดนึงแล้วจะไหวเหรอ
เปิดมาก็เออเลยค่ะ
<laughs> อาจจะยังไงแม่จะเอาไหวไปต่อไปยังไงดี
เพื่อเงินค่ะต้องไหวแหละอื
เพื่อเงิน อ่าอันนี้คติประจำใจหลักเลย
ม ของทุกคนนะไม่ใช่ของตองคนเดียวนะ
เออ
อย่างนี้คุณหมอเขาไม่มีแนะนำให้ต้องระวังอะไร
อ่ามันยังเป็นแรกๆอะค่ะเขาก็อยากให้ตองพักผ่อนแหละก็มีมี
อืม
อืม
มีให้ยาแบบไม่ให้กังวลด้วยเพราะบางทีอะตอง เวลาตองนอนอะตองนอนไม่สนิทเพราะว่ามัวแต่กังวลว่าเดี๋ยวไม่ตื่นเดี๋ยวไม่ตื่นเดี๋ยวไม่ตื่นแบบเนี้ยค่ะก็เลยมียาด้วยแล้วก็วันนี้กินยาวันที่สอง
อ่า เออ เออ
มันก็เลยยังปรับไม่ได้
อืมอืม
ก็ยังเออเออกับกังวล
เออ
อยู่
side side effect นี่มันคือจะทำให้เราเบลอๆอย่างนี้ไหมคะพี่ตอง
นิดนึงนิดนึงแต่ไม่เยอะนะคะคุณหมอบอกว่าเป็นยาที่ไม่เยอะแต่เวลาสั่นหัวก็คืออืม
อืม เออ <laughs>
แต่อย่างนี้แล้วเวลาเรากินยามันจะส่งผลกับกับการทำงาน
บทใช่ไหมถามแล้วเหมือนกันก็ก็อาทิตย์หนึ่งอ่ะอาทิตย์หนึ่งแล้วเขาจะค่อยๆปรับตัวเป็นปกติค่ะ
เออ อ๋อคือต้องทานไปแล้วก็ปรับตัวไปเรื่อยๆก่อน
ใช่แต่แบบอย่างบางซีนที่ด่าก็ยังด่าได้อยู่ค่ะ
อา
อ่า
มีแรงด่า
ไม่มีปัญหากับการทำงาน
อ๋อ
เออ
ไม่มีปัญหากับเรื่องด่า
ไม่มีค่ะ
อ่าฮะ
ของ
เออ
แต่จำแม่น
เราคือเขาเรียกว่ามันอยู่ในสายเลือดค่ะ
อ่าแต่หลังก็จะเป็นบทร้ายซะเยอะ
ไม่หลังนะก็แรกแหละ เล่นละครเป็นคนดีขนาดเป็นคนดียังด่าเลยเพราะฉะนั้น
<laughs>
เออ
เล่นเป็นร้ายโอ้จะก็เริ่มจะไม่พลาดเรื่องด่าค่ะ
อ่าแล้วจะมีช่วงได้พักไหมครับพี่ตองหลังจากนี้
ช่วงนี้เดี๋ยวจะต้องจะได้พักประมาณสิบวัน
สิบวันไปไหนดีคะทะเลวิววิวไหมคะ
ค่ะ
นอนอยู่บ้านค่ะพักผ่อนเพราะว่าไม่งั้นจะได้ปรับยาปรับอะไรทุกอย่าง
เลย
อืม
อ่า
ปกติคือถ้าวันว่างพี่ตองก็อยู่แต่บ้านเลยไม่ออกไปไหน
ใช่ใช่จนเพื่อนบางคนบอกว่าซึมเศร้าหรือเปล่า
ว้า
เออ
มีช่วงหนึ่งโควิดระบาดทุกคนต้องอยู่บ้านใช่ไหมตอนจะเป็นคนที่เพื่อนส่งข้อความมาว่าสบายสิมึง
อ่า
อ่า
เออ
เพราะปกติมึงก็ไม่ออกอยู่แล้ว
เออ
คนอื่นจะเครียดเพราะไม่ได้ออกอ๋ออันนี้นอนสบายต้องต้องไม่ไม่มีปัญหาเรื่องนั้นค่ะ
ค่ะ เออ เหมือนเดอะแกงเขาจะมีกิจกรรมตลอดแต่เราไม่ค่อยได้ไป่ไหนเออ
ใช ไม่ไปเพราะว่าเพราะว่าเพื่อนรู้แหละว่าเรียกมันก็ไม่ออก
อ่า อ่า
เออก็คือเป็นแต่ไหนแต่ไรเลยใช่ไหมคะพี่ตอง
เวลาเพื่อน
แต่ไหนแต่ไรค่ะเป็นเป็นคนไม่ชอบออกจากบ้าน
เวลาเวลาแบบว่ามีอย่างเงี้ยเราไม่ได้ไปกับกับแก๊งเนี่ยเขาจะแบบมีมี action กับเรายังไงบ้าง
นานๆต้องไปทีไม่ไปเลยเดี๋ยวโดนด่า
หรอ
อย่างทริปล่าสุดก็ไป
เออ
ใช่ใช่
เออ
ไปปล่อยความแซ่บ
พี่
ก็อ
เออ ทะเลทะเลเออ
ืมทะเลค่ะแต่ว่าบางทีตามมีคุณแม่เพื่อนเสียก็รวมตัวกันไป
อ่า
เนี่ยเดี๋ยวก็อาจจะเห็นมั้งเดี๋ยวจะมีไป
เห็นเห็น
เออ
ทำบุญเดี๋ยวเดี๋ยวหลังจากนี้ค่ะจะมีไปทำบุญ
เออ เออ
แก๊งใหญ่เลยไหมฮะอันนี้
กัน ไม่แน่ใจอ่ะแต่ว่ามีตัวใหญ่ๆแน่ๆค่ะไปทำบุญกัน
เออ อย่างอย่างพี่อ้ำเวลาเราไม่ออกไปจากบ้านเนี้ยพี่อ้ำจะบ่นเราว่าไงบ้าง
ก็นี่แหละนางนี่แหละฉันว่าเธอเป็นซึมเศร้าแน่เลยตอน
เออ
ก็เธอแบบเธอไม่ออกไปไหนเลยอะแล้วเธอ
เออ
เออ
ก็ดูเหมือนไม่มีความสุขเลย
ค่ะ
เออ
แล้วบอกว่าเฮ้ยฉันมีความสุขอะไรเงี้ยบอกว่าก็ฉันเห็นเธอแบบดูเฉยๆต้องเป็นคนแบบเวลาไม่ทำงานตอนจะนั่งหน้านิ่งๆใช่ไหม
เออ เออ
เออ
เขาบอกฉันมีความสุขมากแกแต่แค่แบบอ้ำก็เลยถามว่าเป็นตั้งแต่เด็กแบบเออฉันเป็นแต่เด็ก
เออ เออ ถ้าใครอยากเจอตองต้องทำยังไงคะ
เออ
มาบ้านใช่ไหมคะ
ถ้าอยากเจอ ไม่รู้เลยอ่ะ
เออ
อ๋ออ๋อ
ถ้ามาบ้านยังไง
เจอได้ตามเอ่อต้องชอบเดินออกกำลังกายข้างถนนค่ะก็จะเจอแถวนั้นแต่ก็จะดูไม่ออกหรอกนะเพราะว่าใส่หน้ากากแล้วก็ใส่กางเกงบอลแล้วก็ใส่เสื้อยืด
อ๋อเออ
เก่งบอลด้วย
ชิลไปเลย
เออบางคนแบบอุ้ยเป็นคนที่แบบสวยเซ็กซี่ดูแบบอ๋อถ้าเจอข้างถนนจำไม่ได้หรอก
อ่า อ่าโอเค
โอเค ขอบคุณค่ะพี่ตองค่
ขอบคุณครับพี่ตอง
ขอบคุณนะ
ะ
ค่ะ
คะคุณฝากละครด้วยนะ
อินเสิร์ตจ้ะ